สาวที่อำเภอนครหลวงจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเจอแบบนี้ไปก็ต้องผวาล่ะครับเพราะว่าระหว่างที่เธอกำลังขี่รถจักรยานยนต์กลับบ้านนอกเหนือจากชายคนนี้จะยืนเปลื้องผ้าแล้วยังมีการสำเร็จความใคร่ด้วยครับ โดยจุดที่พบชายคนนี้ครับเป็นถนนในชุมชนในเส้นทางตลาดเจโอวัดใหม่ชุมพลหมู่สองตำบลและอำเภอนครหลวงจังหวัดพระนครศรีอยุธยาลักษณะคือยืนเปลื้องผ้าแล้วก็กำลังสำเร็จความใคร่บีบแตรไล่ก็ยังเฉยครับจนต้องไปเรียกหนุ่มๆในหมู่บ้านให้มาช่วยกันไล่ทำให้ชายคนดังกล่าวรีบคว้าเสื้อผ้าแล้วก็ขี่รถจักรยานยนต์ออกไปหลังจากที่ตำรวจสภ.นครหลวงทราบเรื่องครับก็ได้ให้ชุดสืบสวนออกติดตามตัวจนทราบว่าชายคนนี้อยู่ที่ต่างหมู่บ้านอายุ ยี่สิบสี่ ปีจึงไปควบคุมตัวไปตรวจปัสสาวะแต่ว่าไม่พบสารเสพติดโดยให้การอ้างว่าเกิดจากความคึกคะนองส่วนตัวไม่ได้มีเจตนาที่จะดักฉุดคร่าหญิงสาวในหมู่บ้านตำรวจจึงแจ้งข้อหากระทำการอันเป็นการขายหน้าต่อธารกำนันมีโทษปรับไม่เกิน ห้าพัน บาทก่อนที่จะปล่อยตัวแล้วก็ทำประวัติคาดโทษเอาไว้ครับ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ